กับสวัสดีพี่น้องผู้รักชาติรักแผ่นดินและจิตใจเสียสละเพื่อชาติทุกท่านครับ ก่อนที่จะฟังการปราศัย ผมได้คุยกับน้อง ที่ควบคุม การถ่ายทอด ว่าอยากจะเปิดเพลงสักเพลงหนึ่ง ให้กับพี่น้องทั้งหลายฟัง ผู้ร้องเพลงนี้มีหลายท่าน แต่คนที่สนับสนุนให้มีการร้องเพลงเพลงนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเขาชื่อว่าทักษิณชินวัตร
เดโช ฮุนเซน รองเรื่องกัมพูเชีย รองเรื่องพนมเปญ ดาวตามสมเด็จ เดโช ฮุนเซน เลือดนองท่วมน้ำตา สู้มาอย่างกล้าหาญขับไล่ผู้รุกราน
อุดมการณ์ประชาชน สำรองมาจูเกลือ ไรชะเดาพนมเป็นอาหารละอ ขยมคัน สบสบายมหาชงัน สำเลียเปียสะอาตนเล่ทมทม เฮลโลกัมพูเชีย ใจโยกัมพูเชีย รองเรือกัมพูเชีย รองเรือพนมเป็น ดาวตามสมเด็จ เดโช ฮุนเซน รองเรื่องกัมพูเชีย รองเรื่องพนมเป็น ดาวตามสมเด็จ เดโช ฮุนเซน อคุณจรัญ สมเด็จเดโช สมเด็จฮุนเซน
พี่น้องไม่เห็นภาพ แต่พี่น้องที่ฟังการถ่ายทอด อยู่ทางบ้านเห็นภาพนี้ ภาพนี้ก็คือภาพการจัดงานเฉลิมฉลอง เพื่อที่จะสรรเสริญและยกย่อง สมเด็จ อัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซน ประธานจัดงานก็คือทักษิณชินวัตร คนร้องเพลงก็มีนายอดิศรเพียงเกต วันนี้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคเพื่อไทย มีนายวิสาคันทัพ และก็นักร้องผู้หญิงอีกท่านหนึ่ง วันนี้ก็เป็นผู้ลี้ภัย อยู่ที่ ประเทศฝรั่งเศส พี่น้องทั้งหลายครับ ฝนตกไปด้วย ฟังการปราศัยไปด้วย ผมจะทบทวน ให้พี่น้อง ที่รักและเคารพ ได้ทราบสถานการณ์ล่าสุด และเพื่อจะยืนยันให้พี่น้อง ที่เป็นคนไทยทั้งชาติ ได้ทราบ ว่าบริเวณที่ขัดแย้งกัน บริเวณที่ ทหารไทย ปะทะ กับทหารกัมพูชานั้น มันเป็นพื้นที่ ของกัมพูชา หรือเป็นแผ่นดินของประเทศไทย พี่น้องทั้งหลายครับ ย้อนกลับไปปี 2520 ปี 2520 ถึงปี 2522 มีการ ต่อสู้กันระหว่าง กองทัพไทย กับกองทัพปลดแอก ประชาชนแห่งประเทศไทย หรือพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ในวันนั้น ทหารของกองทัพปลดแอกประชาชนแห่งประเทศไทย ก็คือคนไทย ที่จับอาวุธเข้าไปเพื่อต่อสู้ กับ กองทัพไทย ได้ใช้พื้นที่ บริเวณสามเหลี่ยมมรกต บริเวณช่องบก เป็นพื้นที่ในการตั้งฐานทัพ ทำไมเขาถึงใช้ พื้นที่บริเวณช่องบก และสามเหลี่ยมมรกต เป็นพื้นที่ตั้งฐานทัพ เพราะบริเวณนี้ ปัจจุบันก็คือบริเวณเนิน 496 บริเวณนี้ เป็นแผ่นดินของประเทศไทย พี่น้องทั้งหลายครับ สหายที่เขาเคยเข้าร่วมในการต่อสู้กับกองทัพปลดแอกประชาชนแห่งประเทศไทย ซึ่งได้ให้การยืนยัน กับพี่วีระสมความคิด และตัวเองก็ได้ยืนยันผ่านทาง Facebook ของตนเอง บอกชื่อชัดเจนครับ ก็คือคุณคงเจต พร้อมนำพล คุณคงเจตพร้อมนำพล เวลาเข้าป่าเขาก็จะตั้งชื่อใหม่ ชื่อใหม่เรียกว่าสหายทิว แต่ชื่อเดิมก็คือนายคงเจตพร้อมนำพล หรือพี่ออด ปัจจุบันอายุ 72 ปี พี่ออดได้ให้การยืนยันว่า เมื่อ ครั้งที่เข้าร่วม กับ กองทัพปลดแอกประชาชนแห่งประเทศไทย ตั้งแต่ปี 2519 เป็นทหารกองทัพปลดแอกประชาชนแห่งประเทศไทย ได้ตั้งฐานปฏิบัติการอยู่บริเวณช่องบก ในพื้นที่ ที่มีปัญหาในปัจจุบัน โดยพี่คงเจตหรือสหายทิวได้เล่าว่า ในระหว่างปี 2520 ถึงปี 2522 ได้อยู่ที่เขตงาน 11 บริเวณช่องบก และสามเหลี่ยมมรกต มี กองทัพปลดแอกประชาชนแห่งประเทศไทยเท่านั้นที่อยู่บริเวณนั้น ไม่มีหมู่บ้าน ของคนลาว ไม่มีหมู่บ้าน ของคนเขมร อยู่ในบริเวณนั้น ช่องบก เป็นแผ่นดินของประเทศไทย เป็นเขต อธิปไตยของประเทศไทยตามหลักฐาน ในสนธิสัญญา สยามฝรั่งเศส ปี 1904 ถึงปี 1907 นั่นคือตั้งแต่พุทธศักราช 2447 ถึงพุทธศักราช 2450 คนไทย เข้าไปร่วมกับกองทัพปลดแอกประชาชน แห่งประเทศไทย ตั้งฐานทัพอยู่บริเวณนั้น ตั้งฐานทัพอยู่บนแผ่นดินไทยบริเวณช่องบกบริเวณสามเหลี่ยมมรกต พี่น้องทั้งหลายครับเขาได้ให้การต่อไปว่า สมัยนั้น เขตงานอีสานใต้เรียกว่าเขตงานที่ 11 ภารกิจของสหาย ที่เข้าร่วมกับการต่อสู้ของกองทัพปลดแอก ประชาชนแห่งประเทศไทย จะเดินลาดตระเวนตั้งแต่สันภู ชายแดนสามเหลี่ยมมรกต ตามเทือกเขาพนมดงเล็ก ตั้งแต่สามแยกลาวมาจนถึงช่องบก ช่องบกทำไมจึงมีชื่อว่าช่องบก บริเวณช่องบก จะมีต้นหมากบก ถ้าพี่น้องเป็นคนอีสานพี่น้องจะรู้ว่าต้นหมากบกเป็นอย่างไรต้นใหญ่มาก3 คนโอบ ภาษาไทยเรียกว่าต้นพญาสัจบัน เขาจึงเรียกช่องนั้นว่าช่องบกเพราะมีต้นหมากกระบกหรือหมากบกอยู่บริเวณนั้นเป็นสัญลักษณ์ว่านั่นคือเส้นทางที่จะขึ้นไปตามช่องเขาแล้วเข้าไปยังอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี พี่น้องครับเขาลาดตระเวนในบริเวณนั้น จากสามแยกลาว ก็คือชายแดนไทยติดกับประเทศลาวเดินตามเนินเขามาเรื่อยๆจนถึงต้นหมากบกหรือต้นพญาสัตบรรณ ก็จะพักแรมอยู่ที่นั่น หลังจากนั้น ก็จะมีทหารกองทัพปลดแอกประชาชนแห่งประเทศไทยอีกหนึ่งหมู่ ลาดตระเวนต่อเนื่องครับ ลาดตระเวนตั้งแต่ช่องบก ต้นหมากบก ไปทางทิศตะวันออก ตามเนินเขาไปเรื่อยๆไปจนถึงปราสาทพระวิหาร พี่น้องสหายกองทัพปลดแอกประชาชนแห่งประเทศไทยยังบอกเลยว่าเมื่อลาดตระเวนไปถึงปราสาทพระวิหารแล้ว ในสมัยนั้น ทหารไทยตชด.ไทย ยังไม่ขึ้นมาที่ปราสาทพระวิหาร แต่ปราสาทพระวิหารมีทหารของพลพตหรือทหารของเขมรแดงประจำอยู่ ทหารไทย ตั้งค่ายอยู่บริเวณผาหมออีแดงและมีกองสนับสนุนอยู่ที่บ้านภูมิสลอนอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ พี่น้องทั้งหลายครับนี่อธิบายภูมิประเทศ ตั้งแต่ปี 2520 ผมจะบอกกับพี่น้องทั้งหลาย ในปี 2520 ถึงปี 2522 เขมรเฮงสำริน ซึ่งประกอบด้วยเฮงสำริน เกียงซิมและก็ฮุนเซน เป็นลูกสมุนของเวียดนาม พยายามยกทัพ ร่วมกับเวียดนามเพื่อจะมายึดภาคอีสานของไทย ก็รบกันบริเวณช่องบกนี่แหละครับ มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก ฝั่งไทยก็เสียชีวิตกันเป็นร้อยคน ทหารไทยทั้งกองทัพปลดแอกทั้งทหารไทยร่วมกันต่อสู้กับทหารเวียดนามและทหารเฮงสำลินเจียงซิมและฮุนเซนเพื่อปกป้องแผ่นดินของเรา วันนั้นเขมรแบ่งแยกกันเป็นเขมรสามฝ่าย เขมรสี่ฝ่าย เขมรฝ่ายหนึ่งก็คือเขมรเฮงสำลิน ซึ่งประกอบด้วยผู้นำสามคน เฮงสำลิน เจียงซิม ฮุนเซน วันนี้ทั้งสามท่านได้เป็นสมเด็จทั้งสามท่าน สมเด็จเฮงสำลินสมเด็จเจียงซิมและสมเด็จฮุนเซน นี่คือเขมรหนึ่งฝ่าย อีกเขมรอีกฝ่ายหนึ่งเรียกว่าเขมรฝ่ายสีหนุ ของ กษัตริย์ นโรดมสีหนุ เขมรอีกฝ่ายหนึ่งเรียกว่าเขมรแดง ก็คือพรพจน์ พอพรพจน์ตั้งเป็นฝ่ายที่สามเขมรฮอนซอนซานก็เพิ่มเติมเป็น ฝ่ายที่สี่จากเขมรสามฝ่ายกลายเป็นเขมรสี่ฝ่ายแบ่งแยกประเทศเขมรออกเป็นเสี่ยงๆตอนนั้นยังไม่มีนายกรัฐมนตรีชื่อฮุนเซนยังเป็นลูกน้องเฮงสำลินและลูกน้องเจียงซิมอยู่ พี่น้องทั้งหลายครับ ทหารไทย กองทัพปลดแอกประชาชนแห่งประเทศไทยของพรรคคอมมิวนิสต์ไทยประจำอยู่บริเวณเนิน 496 บริเวณสามเหลี่ยมมรกตบริเวณช่องบกซึ่งเป็นแผ่นดินไทย 100% นี่ เป็นสัญลักษณ์ที่พิสูจน์ให้เห็นชัดเจนว่ามันเป็นสัญลักษณ์ที่เรายึดตั้งแต่นั่นมาตั้งแต่สนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสยึดก่อนที่จะมีฮุนเซนเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครับพี่น้องทั้งหลาย หลังจากที่เรามีนายกรัฐมนตรี ชื่อพลเอกชาติชายชุนวัตร เราก็เห็นว่าประเทศกัมพูชา เกิดสงครามกลางเมืองขึ้น คนที่ต้องรับผิดชอบปัญหาของกัมพูชาทั้งหมด ไม่ใช่ใครเลยครับ คนไทย เราต้องต้อนรับ ชาวเขมรที่หนีสงครามมาตั้งแต่อำเภอน้ำยืนตั้งแต่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษตั้งแต่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ตั้งแต่อำเภอบ้านกวดโนนดินแดงตาพระยาอรัญญประเทศจันทบุรีจังหวัดตราดเต็มไปด้วยค่ายอพยพชาวกัมพูชา หนีตายมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารของพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 9และคนไทยก็ช่วย เอาข้าวให้กิน เอาน้ำให้กิน หาที่อยู่ให้นอนหาเครื่องนุ่งห่มให้ใส่ นั่นเราดูคนกัมพูชาดูแลชาวเขมรตั้งแต่ปี 2518 เขมรแตกปี 21 แห่กันเข้ามาในประเทศไทยอยู่จนกระทั่งปี 2531 จนกระทั่งพลเอกชาติชายบอกว่าเลิกรบกัน ให้มีการจัดการเลือกตั้ง ในปี 33 นั่นคือ 1995 เลือกตั้งในกัมพูชา แข่งกันหลายพรรค แต่พรรคที่ชนะลำดับหนึ่ง ชื่อพรรคปุนซินเป็ก ของเจ้านโรดม รณฤทธิ์ แต่ฮุนเซนไม่ยอม กูแพ้เลือกตั้ง แต่กูไม่ยอมเป็นฝ่ายค้านถ้าไม่ยอมให้กูเป็นรัฐบาลสงครามจะเกิด สุดท้าย พรรคฟุนซินเป็กจะเสนอฮุนเซนหัวหน้าพรรคประชาชนกัมพูชาให้เป็นรองนายก ฮุนเซนบอกว่าไม่เอาตำแหน่งรองนายกแต่จะเอานายกจึงเป็นเหตุประหลาดที่สุดในโลกที่กัมพูชาเป็นประเทศแรกในโลกและเป็นประเทศเดียวที่มีนายกรัฐมนตรี2 คน นายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่ง สมเด็จ เจ้ารณฤทธิ์ นายกรัฐมนตรีคนที่สอง ฮุนเซนหลังจากนั้นไม่นาน ฮุนเซนก็ยึดอำนาจจากเจ้ารณฤทธิ์ พี่น้องครับ เอาละ เมื่อยุติสงครามกลางเมือง ของกัมพูชาของเขมรได้ ไทยลาวกัมพูชาก็มาตกลงกันว่า ถึงเวลา ที่จะคืนความสงบสุข ให้กับพื้นที่ สามเหลี่ยมมรกต ซึ่ง เป็นแผ่นดินที่ต่อเนื่องกัน ระหว่าง ไทยลาวกัมพูชา เมื่อตกลงกันได้ เขาจึง ร่วมกันสร้างศาลาร่วมใจความหมายก็ตรงตาม ชื่อศาลานั่นแหละครับเป็นศาลาร่วมใจร่วมใจกันระหว่างทหารไทยทหารลาวและทหารกัมพูชา มีมุก คือมีมุกอยู่สามมุกเรียกว่าศาลาตีมุก พี่น้องทั้งหลาย ตรงนั้น จัดให้เป็นสถานที่ ที่พบปะกัน ของทหารทั้งสามชาติ ทหารชาติไหนจะไปบริเวณนั้นก็ให้ไปพบไปที่ศาลารวมใจหรือศาลาตีมุก ไทยจะพบกับกัมพูชาก็ให้ไปที่นั่น กัมพูชาจะพบกับไทยก็ให้ไปที่นั่นลาวจะมาพบไทยลาวจะพบกับกัมพูชาก็ใช้ศาลารวมใจนี่แหละ แต่พี่น้องทั้งหลาย มีความอุบาทเกิดขึ้น ปี 2563 รัฐบาลกัมพูชา ได้ ให้มีการสร้างถนน ตั้งแต่บริเวณ เนิน 745 อยู่ทางทิศตะวันออก ของ ช่องบก ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ของช่องบก สร้างถนนลูกรัง ไปตามตีนเขาขึ้นไปทางทิศเหนือเรื่อยๆแล้ววกไปทางทิศตะวันตก แล้วสร้างไปจรดทางขึ้น เนินเขาเพื่อไปที่ เนิน 496 แล้วก็ลากถนนนั้นลงมาทางทิศใต้ออกไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ จากทิศตะวันตกเฉียงใต้ ของช่องบกขึ้นไปทางทิศเหนือ จนถึงทางขึ้นภูเขา มาเนิน 496 วกถนนเส้นนั้นออกมาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ไปจนถึงลำเซหรือลำห้วยที่กั้นระหว่างประเทศลาว และ ประเทศกัมพูชาระหว่างจังหวัดสตึงเตรงและ เมืองโขงประเทศลาว พี่น้องครับ หลังจากสร้างถนนเสร็จ คำสั่งจากพนมเปญ ให้ตั้งหมู่บ้านขึ้นหนึ่งหมู่บ้าน หมู่บ้านนั้นตั้งขึ้นในปี 2563 ชื่อหมู่บ้านเดโชมรกต คำว่าเดโชหมายถึงอะไรครับ เดโชถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือยิ่งใหญ่ มรกตก็คือพื้นที่นั้น เป็นหมู่บ้านมรกตที่ยิ่งใหญ่ แต่คนที่อยู่หมู่บ้านนั้นไม่ใช่ชาวบ้าน ขนทหารไปอยู่ที่นั่น เพื่อให้ขึ้น ไปยึดเนิน 496 เป็นการดำเนินการอย่างเป็นขั้นเป็นตอน ค่อยๆคืบคลาน สร้างฐานทัพที่หมู่บ้านเดโชมรกต และสร้างกองกำลัง พิทักษ์ มรกตหรือ มรกตฟอร์สขึ้น และก็กระจายกำลังเตรียมความพร้อมในบริเวณนั้น แต่ยังไม่ทำอะไรครับเพราะรัฐบาลในขณะนั้น ยังมีนายกรัฐมนตรีชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ฝ่ายความมั่นคงชื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณยังไม่กล้า จนกระทั่ง เปลี่ยนรัฐบาล พี่น้องเห็นไหมครับ พอมาเป็นรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเท่านั้น เพลงที่ผมเปิด ก่อนการอภิปราย ก็เห็นอยู่แล้ว พี่น้องที่นี่ไม่เห็นแต่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านเห็นคนจัดงานเฉลิมฉลองยกย่องสรรเสริญเกียรติยศให้กับฮุนเซนก็คือทักษิณชินวัตรและบริวารของเขาเขาเป็นคนไทยแต่หัวใจเขมร ก็เมื่อคนไทยหัวใจเขมรขึ้นมามีอำนาจในทำเนียบรัฐบาล ฮุนเซนก็ได้ทีเลย หลังจากนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายก นายเศรษฐาทวีสินไปไหนครับประเทศแรกๆไปกัมพูชา ไปพนมเปญไปคุยกับฮุนมาเน็ตไปเยี่ยมคารวะสมเด็จเตโชฮุนเซน และไปบอกว่า พรรคเพื่อไทยรัฐบาลเพื่อไทยจะยกทะเลไทยให้เป็นทะเลของเขมรมีสิทธิ์ร่วมกัน พี่น้องทั้งหลาย ยังไม่กี่วันเป็นนายกรัฐมนตรีไม่กี่วันของพรรคเพื่อไทยหางแดงโผล่ออกมาเลยจะยกทะเลไทยให้เป็นทะเลของกัมพูชา หลังจากนั้น ทหาร ของกัมพูชาที่อำเภอจวนกสารถ้าเป็นภาษาไทยก็อำเภอจอมกสารจังหวัดพระวิหารก็เสริมกำลังและเตรียมการที่จะบุกขึ้นไปเพื่อยึดแผ่นดินไทยบริเวณสามเหลี่ยมมรกต บริเวณช่องบก สมเด็จฮุนเซน เมื่อวานก่อนผมพูดแล้ว มาพูดที่ประชุมวุฒิสภา ของกัมพูชาบอกว่า สามเหลี่ยมมรกตและช่องบกเป็นของ กัมพูชา วันนี้พี่น้องทั้งหลายครับ กองทัพบก ก็ได้ ผมไม่ใช้คำว่าตบปาก แต่ใช้คำว่าหยิกปากสมเด็จฮุนเซน กองทัพบกไทยคงจะหมั่นไส้ สมเด็จฮุนเซนเหลือประมาณครับ จึงให้โฆษกกองทัพบก ออกมาแถลง ว่า การที่ใครก็ตาม จะประกาศว่า บริเวณใดเป็นที่ดินของประเทศใดนั้นไม่สามารถจะบังคับได้ โดยใช้คำว่าอย่างนี้ครับ กรณีการอ้างสิทธิ์ พื้นที่ชายแดนของฝ่ายกัมพูชา ไม่มีผลตามหลักสากล เพราะปัจจุบันได้ใช้กติกาตามที่ตกลงร่วมกันผ่านกลไก JBC เป็นสำคัญ เป็นเรื่องปกติ ที่คนที่เห็นต่างกันฝ่ายกัมพูชาจะอ้างสิทธิ์ในบางพื้นที่บริเวณแนวชายแดน เนื่องจากแต่ละฝ่ายต่างยึดถือหลักฐาน อ้างอิงที่แตกต่างกัน ซึ่งทั้งสองฝ่ายต่างทราบดี ว่าเป็นเพียงการกล่าวอ้าง ไปไม่สามารถจะมีผลต่อการแบ่งพื้นที่เขตแดนจริง ตามข้อตกลง ผู้ที่สามารถระบุเขตแดนระหว่างประเทศคือคณะกรรมการปักปันเขตแดน JBC ดังนั้นฝ่ายไทยจึง เน้นการอยู่ร่วมกันในพื้นที่ภายใต้กติกาและข้อตกลงที่ทั้งสองฝ่ายได้กำหนดร่วมกันเป็นสำคัญ และยืนยันว่า ในเหตุการณ์ที่ทหารไทยได้แสดงออกล้วนเป็นการปกป้องผลประโยชน์ของชาติตามหลักกติกาสากลและได้เตรียมความพร้อมรับมือทุกสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้น พี่น้องทั้งหลาย ผมอ่านแถลงการของกองทัพบกจบ ผมพอใจครับ แต่ผมเกิดข้อสงสัยขึ้นว่า วันนี้ ประเทศไทยไม่มีรัฐบาลแล้วใช่หรือไม่ เพราะการแถลงอย่างนี้ มันต้องเป็นการแถลงของรัฐบาล มันต้องเป็นการแถลงของนางแพทองธารชินวัตรนางแพทองธารชินวัตรหายหัวไปไหน ปากนางแพทองธารอมอะไรอยู่ทำไมไม่แถลงเพื่อปกป้องแผ่นดินไทย ภูมิธรรมเวชยชัยเอาหัวไปซุกอยู่หลืบไหนจึงไม่แถลงจึงให้แต่กองทัพบกเป็นผู้แถลง เวลานี้ประเทศไทยไม่มีรัฐบาล ประเทศไทยมีแต่เด็กน้อย เด็กหญิงแพทองธารมาเล่นเฮียนน้อยที่ทำเนียบรัฐบาลทุกวัน มาเล่นขายหม้อข้าวหม้อแกง มาเล่นเฮียนน้อยอยู่นั่นล่ะกลับไปเลี้ยงลูกที่บ้านเถอะเด็กหญิงแพทองธาร พี่น้องทั้งหลายครับ ประชาสัมพันธ์สุดท้าย วันพฤหัส ที่ 5 มิถุนายน ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชน ที่จิตใจมุ่งมั่น ที่จะเอารัฐมนตรีกลาโหม ที่ชื่อภูมิธรรมเวชยชัย ออกไปจากอำนาจออกไปจากตำแหน่งไปไกลๆสายตาประชาชนไปไกลๆรองเท้าของประชาชนให้ไปร่วมกันที่กระทรวงกลาโหมไปบอกว่าคุณไปได้แล้วเปลืองภาษีประชาชนครับพี่น้องพบกัน 5 มิถุนายนที่กระทรวงกลาโหมขอบพระคุณมากครับ